สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีวันที่ 22 พฤษภา 2025 พี่น้อง อยู่บ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ย พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดปวก อยู่บ้านบ่ได้ เข้ามาก็เห็นแต่หม่องเขาเจ้าขุดหา แต่เบิ่งทรงบ่ทันได้เห็ดดอก เบิ่งเลยเนาะ ซาเห็นการขุดนี่ เน้นขุดหา โอ้ ปาโต หม่องมันเคยออก เขาก็ขุดหาจนมุ่นหมด เขยหล่าก็มาหาเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ หาเห็ดปวก หาเห็ดเผาะ เข้าป่า หาอยู่หากิน มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิหมานบ่ มันออกหรือยังบ่ทันออกเนาะ เขาขุดนี่เขาได้หรือเขาบ่ได้เด้ เห็นแต่หม่องขุด แม่นหม่องเห็ดปวกหมดเลย หม่องเขาขุดนี่ ขุดหว่างเช้านี่ เฮามารอบ ตอนนี้ 11 โมง 7 นาที มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิหมานบ่ เห็นอีกหม่องหนึ่ง สงสัยเขาเอาเห็ดเผาะ มุ่นเมิด เหลียวหาปัดบ่เห็น แต่คืออยู่นะ คือเป็นตาได้เห็ดตัวนะ ไป ข้ามไปเบิ่งพังนะ ฝนตกน้อยเดียว แต่น้ำมาก น้ำห้วยไหล <laughs> มันแห้งอยู่ทางเทิง มาลุ้นพี่น้องว่าสิพ้อหรือบ่พ้อ ขอบบุญขอบคุณเด้อทุกคนที่ติดตามรับชมช่องเขยหล่าตลอดเนาะ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ บ่ได้มาเหิงเลย บางทีตอนเช้ายังบ่ทันโผล่ อาจสิมาโผล่ตอนแลงก็เป็นไปได้ ตอนช่วงเฮามาก็เป็นไปได้เนาะ นะ ไม่ใช่ก็มีแต่หม่องขุด คู่มื้อนี้หาเห็ดปวกแบบดุเดือดเลย บ่ทันออกบ่เป็นหยัง ขุดหาโลด คันเห็นอยู่พื้นแล้วแม่นม่นโลด บ่ทันมีโอกาสสิได้ขึ้นมา ถืกแสงแดดซ้ำ ขุดเอาก่อนแล้ว มันราคาแพง ไผก็หาไปขายพี่น้อง กิโลละเป็นพันบาทเนาะ ปีละเทื่ออีก คันช่วงมันออกหลายล้าๆไปก็ถืกแน่ แต่คันช่วงนี้แพง มันกำลังเริ่มออกนี่ เขาก็เลยมาขุดหาก่อนเลย หม่องนี่ก็คันออกแล้ว โอ้ ดอกใหญ่ ดอกขาว ดอกยาวขนาดเด้ คันแม่นเฮาสิเห็นก็สิบ่เป็นดอกเป็นจูมดอกพี่น้องเอ้ย น่าสิเป็นกำลังดินแตกนะ เพราะว่าเขามาหาหมดแล้วนะ เห็นแต่หม่องเขาขุด บ่ทันออกเนาะ เห็นแต่หม่องขุด โอ้ เลาะหาจนสิหมดป่าเลยพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดเผาะ เห็ดปวก ยังบ่เห็นจักเห็ด ทางอื่นคือออกดีแท้ แถวเฮาคือบ่เห็นเนาะ เลาะจนสิทั่วหมดเลย มาพ้อผลไม้ป่า หมากลำพินลำโพนพี่น้องนี่ แต่มันยังบ่ทันสุก เต็มต้นเลย ดกขนาด คันแม่นมันสุกกินได้เด้ มันออกรสชาติส้มๆ หวานๆ เบิ่ง เดี๋ยวหาหมากสุกมันก่อน บ่มีเนาะ มีแต่หมากเขียวๆ เลย ไปพี่น้อง เลาะไปอีก บ่พ้อให้แน่บ่ มันเป็นนำ มันมีแต่หม่องเขาจูดนี่บ่เนาะ ป่าก็มีแต่หม่องจูด แต่มันก็คืออยู่ เป็นตาออก แต่ยังบ่ทันเห็น มีแต่หม่องเขาเจ้าขุดหา อยู่ไสก็เห็นแต่หม่องขุด เห็ดยังบ่ออกซ้ำ ขุดหาหมดเลย ตัวใดหม่องสงสัยเขาขุดหมดแล้ว หม่องคือๆ แน่ เห็นแต่ฮอยเสียมโลด นั่น โอ้ย หม่องใดที่เขาได้หัวปีเขาเจ้าก็ขุดหาหมด หม่องที่เคยได้นะเนาะ สมมุติว่าเขาเคยได้มื้อนี้ มาเขาก็ขุดหาเลย ถ้าแม่นออกก็เฮ็ดง่ายดอก เพราะว่าไฟไหม้หมดแล้ว แปนปานหยัง โอ้ ลุ้นไปจนสุดพี่น้องเอ้ย จนสุดหม่องหาเนาะ บ่มีพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮานี่ยังบ่ทันออกเนาะ ยังบ่เห็นจักดอก ยังบ่เห็นจักจูม เมื่อยแอแลเลย ย่างทั่วหมดเลย อึดอะเลียหลอ เมือก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็เบิ่งเลาะป่าไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดยังบ่ทันออกเลย ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่บ่มีเห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ยังบ่มีเห็ดมาให้เบิ่ง ตั้งใจว่าต้องมี คันบ่เห็ดปวกก็เห็ดเผาะ เพราะว่าอยู่บ้านเขยหล่าก็ออกเลย เห็ดปวกก็ได้ เห็ดเผาะก็ออก อยู่แถวใกล้นี่ก็ออกแล้ว ยังเหลือแต่บ้านเฮานี่แหละ บ้านนาโมงนี่ยังบ่ทันออก เห็ดเผาะก็ยังบ่เห็น เห็ดปวกก็ยังบ่มี ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี